รถเข้าใหม่ไมล์เพียง สามหมื่นสองพัน โลเท่านั้นกับตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Plus ปี สิบเก้า คันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นเขาจัดเต็มแน่นอน สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคลิปแรกของช่องนี้เลยนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะพารถเข้าใหม่มาให้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง G Plus ปี สิบเก้า ค่ะพี่ขา เลขไมล์เพียง สามหมื่นสองพัน โลเท่านั้นกับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นเขาจัดเต็มแน่นอนนะคะ เป็นตัว G Plus ปี สิบเก้า ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ไม่มีร่องรอยลักยิ้มใดๆเลยนะคะ คันนี้สวยครบคุ้มค่าน่าใช้ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยคันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย เองนะคะ ถ้าสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ บอกเลยว่าภายในคันนี้นะคะ สวยฉ่ำมากๆนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดกลางนะคะ กว้างขวางนั่งสบาย แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Plus ปี สิบเก้า ค่ะพี่ๆค่ะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ นี่ Full Option เลยเห็นไหมคะพี่ๆ มีไฟ Daytime ให้แล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้ด้วย ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นรังผึ้งสีดำตัดกับตัวรถโลโก้ต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลย สันเหลี่ยมตัวรถค่ะพี่ๆค่ะ เงาเงาคมๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยนะคะว่ารถที่เพชรยนต์นะคะ เป็นรถเกรด เอ การันตีโครงสร้างให้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะคะ ถ้าซื้อไปแล้วตรวจเจอลูกหมูรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะพี่ๆค่ะ บอกก่อนเลยว่าบริษัทของเราเนี่ยเปิดมานานมากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ใครอยากมาดูรถด้วยตัวเองมาได้เลยค่ะพี่ๆ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ใครมาไม่ถูกนะคะ ทักหาลูกหมูได้เลย หรือโทรมาได้เลย เบอร์ลูกหมูทิ้งไว้ให้ด้านข้างแล้วสามารถแอดไลน์ได้เดี๋ยวส่งพิกัดให้ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะพี่ๆ แต่ว่าอยากซื้อรถอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ทางเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์และดูคลิปลูกหมูประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะ บอกเลยว่าถ่ายรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ ด้านท้ายของเขาก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ light guiding ให้แล้วนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนแบบ light guiding ให้ด้วย สวยๆ งามๆแบบนี้โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยค่ะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ แต่บอกก่อนเลยว่าภายในสวยงามจริงๆนะคะ ภายในนี่โคตรกริปนะคะ ดูได้เลยนะคะ โป่งคุมล้อค่ะพี่แนบชิดสนิทแบบนี้ ลองเคาะดูได้เสียงใสกิ้งเลยนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงา two-tone ค่ะ ขอบ สิบหก นะ คันนี้ยางปี สิบเก้า เดี๋ยวลูกหมูเช็คให้นะคะ ถ้ายางเสื่อม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ให้นะคะ พี่ๆไม่แตกต่างกันเลยนะ ไม่แตกต่างกับยางใหม่เลยนะคะ พี่ๆยางเปอร์เซ็นต์ใช้งานดีเหมือนกันนะคะ ลูกหมูเปลี่ยนให้ลูกค้านี่ลูกค้าคือไม่มีตำหนิกลับมาเลย นะคะอ่ะ ดูได้เลยนะคะ กระจกนะคะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวนะคะ มีคิ้วให้ด้วยนะคะ มีคิ้วกันฝนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกนะเป็นกระจกเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ ฟิล์มเฟิร์มนะคะ ติดมาจากโตโยต้าแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันนะคะ โครงสร้างตัวรถหัวน็อตต้องไม่มีร่องรอยการขยับนะคะ พี่ๆต้องเรียงสวยกันแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ค่ะพี่ หัวน็อตเนี่ยต้องไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยพ่นสีทับแบบนี้นะคะ แผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่ครบค่ะ ไม่มีรอยโป๊ไม่มีรอยพ่นสีทับเลย การันตีให้เลยนะคะ พี่ๆว่าซื้อรถกับลูกหมูเนี่ยได้ทั้งรถคุณภาพดีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างที่แจ้งไปนะคะ และไม่มี การหลอกขายเลยนะ ไม่มีการหลอกขายใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแงะให้ดูนิดนึงนะคะ โครงสร้างประตูค่ะ พี่อยากรู้ว่ารถโดนชนมาไหมแกะดูได้เลยนะคะ แกะดูได้ทุกคันนะคะ การันตีให้นะคะ พี่ๆนี่ซื้อรถทั้งทีนะคะ เอาไปใช้เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะคะ ซื้อความสบายใจไปด้วยเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงแบบนี้ค่ะพี่สวยๆ งามๆเลย คอนโซลนะคะ เดี๋ยวเก็บงานให้สะอาดตาสะอาดใจแน่นอนคันนี้ full option จริงๆนะ คันนี้ full option เลยนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ลูกหมูดูแลให้อย่างดีค่ะ อ่ะ เรามาดู ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะพี่ กว้างขวางนั่งสบายเลย สนใจรีบทักมาได้เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีดัมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆ คันนี้นะคะมีออปชันนะคะ ระบบดิสเบรกนะคะ ก็คือว่าเป็นเหมือนกับว่าเบรกฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย พี่ไม่ต้องไปกดอะไรมันเลยนะคะ ถ้าเกิดมันอุบัติเหตุจริงๆนะคะ มันจะทำงานโดยอัตโนมัตินี่แหละค่ะ ความปลอดภัยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กให้รอบคันนะ สวยงามเลย คันนี้นะมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราไปดูห้องโดยสารเอ่อห้องเก็บของกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบลายเอ่อลาย guiding นะคะ ของไทยโคอิโตะเดิมจากโรงงานหัวน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขแบบนี้นะคะ ด้านล่าง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลย นะคะ จะได้เป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินแบบนี้ค่ะ พี่มีอะไหล่ให้ครบคันนะคะ ใช้งานง่ายกว้างขวางเลยนะคะ เก็บของได้เยอะนะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางได้หมดเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากผ่อนเบาๆนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ นั่งกันได้ สี่ห้า คนเลยพี่ๆค่ะ เม็ดอาร์ตต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลย หัวน็อตไม่มีรอยขยับแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับแบบนี้เลย บอกแล้วว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี พัทนั่นเองนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี พัทนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่น เองนะ ครบคันค่ะพี่ คันนี้สวยงามแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดู คันนี้นะคะ ชึ่งเดียวติดนะคะ บอกแล้วว่าเครื่องยังแน่นยังหนึบอยู่นะคะ เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน โลค่ะพี่พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อย มีจอ touch screen ค่ะพี่ แอร์ออโต้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าออปชันเขาจัดให้เต็มนะ แอร์ออโต้พี่ๆผ่อน หกพันหกร้อย นะคะ ฟังก์ชันครบคันขนาดนี้ไม่สนใจได้ยังไงนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ จอนะคะสามารถเชื่อมได้นะคะ หลากหลายเลยนะคะ พี่ๆไม่ว่าจะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี นะคะ แผ่นดิสนะคะ โทรเข้าโทรออกเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะคะ บอกแล้วว่าออปชันเขามีให้เต็มนะคะ ผ่อนเพียง หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ได้โกงราคาเลยพี่ๆดูได้เลยนะคะ ใบสคบราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย ของจริง เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน โลนะคะ บอกแล้วว่าไม่จกตาลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยทักหาลูกหมูได้เลยนะทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นแบบ keyless นะคะ เป็นปุ่ม push start แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวกระจกด้านข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ออปชันมีให้ครบคันค่ะพี่ ถ้าสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ นี่ปุ่มล็อกล้ออัตโนมัตินะคะ กันลื่นไหลนะคะ จะอยู่ตรงนี้พี่ๆไม่ต้องไปกดอะไรมันนะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะคะ มันจะทำให้เองเลยนะ มันจะล็อกให้เองอัตโนมัติเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังขับรถไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่ ขับสบายแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะ คันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆดูกันนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงไปดูห้องเครื่องกัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้ดูก่อนเลยนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ คานเป็นคานเดิมค่ะพี่หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับแบบนี้เลย ฝากระโปรงเม็ดอาร์ตยังเรียงกันสวยสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ ให้ดูได้เลย นี่ สวยๆ งามๆแบบนี้นะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องหมายต่างๆ ทุกอย่างสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบไม่มีร่องรอยเลยเห็นไหมนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆ เอารถไปใช้ให้สบายใจไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ วันรับรถลูกหมูแถมฟรีประกันฉุกเฉินให้ด้วย หนึ่ง ปีมูลค่า ห้าพัน บาทนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูน หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หรือสามารถแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลย ลูกหมูทิ้งเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากมาดูรถด้วยตัวเองทักมานะคะ เดี๋ยวส่งพิกัดให้ถ้ามาถึงบริษัทแล้วแจ้งเลยนะคะ ว่ามาหาเซลล์ลูกหมูนะคะ เดี๋ยวยินดีต้อนรับสุดๆไปเลยนะคะ พี่ๆบริการก่อนขายบริการหลังการขายมีให้ครบครันค่ะ พี่ดูแลอย่างดีนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าลูกหมูใส่ใจลูกค้าทุกเคสนะคะ ของแถมนี่แถมแบบจนฉ่ำเลยนะคะ อะไรที่ลูกค้าไม่ได้ขอลูกหมูแถมให้หมดเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าประทับใจนะคะ และได้รถคุณภาพดีไปใช้ด้วย สนใจคันนี้นะคะ ก็รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ